นี่มันเครื่องอะไร ลองเข้าไปดู เฮ้ยหัวหน้าครับ หุ่นยนต์เอาหัวหน้าพวกเรากลับคืนมาได้ยัง ยังเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังดูกล่องอยู่ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะส่งหุ่นยนต์กล่องเข้าไปครับ พวกเราต้องตรวจดูก่อนครับ ว่า
Het aanzicht van de Oranje Nassau-Mijn één in Heerlen heeft een verandering ondergaan.
หุ่นยนต์ ซี ไอ เอ ลองไปตรวจดูสิ ส่งของเข้าไปมันก็วาร์ปได้นะครับ งั้นพวกคุณต้องวาร์ปเข้าไปนะครับ โอเค น้องชายไปก่อนเลย ไม่ แย่แล้ว พวกเขาต้องตายแน่เลย งั้นลองเข้าไปดู อ้าวไม่ ไม่ ไม่ เออ ฉันตกข้างล่าง เลยมา หัวหน้าพวกคุณน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ในใจเหรอ ในใจสิครับ ดูจากรอยพญานาค นี่สิครับ ก็หนีสิว่าจะรออะไร เฮ้อ นี่พูดอะไร ตัวเสียงด้วย โอ้โอ้ อืม อืม ว่ายน้ำ ผมอยู่ในน้ำไม่ได้ แต่เกมนี้ผมไม่ผมอยู่ในน้ำได้ โอ้ย บ้าจริง ซ่อมแซมตัวเอง มาเร็วๆค่ะ เรารีบไปเร็ว ละพวกเราหาทางออกก่อนไหม ก็ดีนะครับ เพราะพวกเรายังไม่รู้เลยว่าทางออกอยู่ไหน ก็จริงนะพวกเราไม่รู้เลยว่าทางออกอยู่ไหน อืม ฉันคิดว่าต้องเอาแมวไว้ดมกลิ่นนะ แมวป่าเนี่ย แมวป่าเหรอ โอเค แล้วว่าเราจะออกจากที่นี่ยังไง อืม ฉันยังไม่รู้เลย ขอให้ฉันนึกก่อนได้ไหม ไม่ได้ไหมเนี่ย อยากให้ฉันผูกไว้ ไวๆก็บอก แล้วใครมันไปรู้ได้ พวกเราอาจจะติดอยู่ในที่นี่มาเกือบสิบปีได้นะ ผมคิดว่าว่าเราน่าจะต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลแน่เลยครับ แล้วแกรู้เหรอ แล้วว่าพวกเราจะติดไปที่นี่ตลอดกาลอ่ะ ดูแผนที่สักก่อนดิ มันอาจจะไม่มีที่สุดที่สิ้นสุดก็ได้ดู นี่สิ มันอาจจะไม่มีที่สิ้นสุดก็ได้เนี่ย นี่ พวกเราอาจจะอยู่แถวๆนี้ แล้ว พวกเราจะไปรู้ได้ไงว่า หัวหน้าของพวกเราจะอยู่ที่ไหนดู หัวหน้าน่าจะเดินไปทางนี้ทางนี้ทางนู้นทางนี้ทางนู้นทางนี้แล้วทางนู้นทางนี้มันอาจจะไปที่ไหนก็ได้ ใครจะไปรู้โปรดติดตามต่อไปนะพ่อหนุ่ม